จองคิวฉีดวัคซีน COVID สิบเก้า เข็ม สาม ผ่านแอป QueQ หนึ่ง กดแอป QueQ สอง กดศูนย์ฉีดวัคซีนกทม สาม เลือกศูนย์ฉีดวัคซีนกทมที่ท่านสะดวก ศูนย์ฉีดวัคซีนแต่ละจุดจะเปิดให้จองแบบหนึ่งคน หรือแบบหมู่คณะไม่เกิน ห้า คน โดยใช้เลขบัตรประจำตัวประชาชน เมื่อได้ศูนย์ฉีดที่ต้องการแล้ว เพียงกรอกเลขบัตรประชาชนและเลือกวันเวลาที่สะดวก เมื่อจองเรียบร้อยแล้ว จะได้ตั๋วที่ระบุวันและเวลานัดฉีดวัคซีน จากนั้นคิวที่จองจะอยู่บนหน้าแรกของแอปพลิเคชัน QueQ ค่ะ เราเลือกเป็นอาคารกีฬาเวสสอง ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่น ไปถึงก็รับเอกสารมากรอก และนั่งรอจนจุดสำหรับผู้ลงทะเบียนผ่านแอป QueQ ขั้นตอนการเข้ารับบริการศูนย์ฉีดวัคซีน หนึ่ง คัดกรอง แจ้งเจ้าหน้าที่ว่ามาฉีดวัคซีนเข็มที่ หนึ่ง สอง หรือ สาม กรณีเข็มที่ สอง หรือ สาม ยื่นเอกสารการฉีดวัคซีนเข็มก่อนหน้า หรือโชว์หลักฐานจากแอป เช่นเป๋าตัง หมอพร้อม เพื่อให้ทราบว่าควรได้รับวัคซีนสูตรใด ซักประวัติเพิ่มเติม เช่นประวัติการแพ้วัคซีน เพื่อประกอบการพิจารณาเลือกชนิดวัคซีน เข็มที่ หนึ่ง และเข็มที่ สอง เราได้รับเป็นแอสตราเซเนกา เข็มที่ สาม จึงจะได้รับเป็นไฟเซอร์ สอง ลงทะเบียน ยื่นบัตรประชาชนให้เจ้าหน้าที่ เพื่อนำข้อมูลเข้าระบบ สาม รับวัคซีน ไปยังจุดฉีดวัคซีน ตามชนิดที่ระบุไว้ในเอกสาร สี่ สังเกตอาการ นั่งพักสังเกตอาการก่อนกลับ ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาที หากต้องการใบรับรองการฉีดวัคซีน ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ที่จุดที่ สี่ นี้ หากไม่อยากรอใบรับรอง ครบระยะเวลาที่เจ้าหน้าที่แจ้ง สามารถกลับบ้านได้เลย และโหลดเอกสารรับรองจากแอปหมอพร้อมได้ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากฉีดวัคซีน ห้า รับใบรับรอง รับใบรับรองการฉีดวัคซีน และกลับบ้าน